Behind closed doors, I'm a fool for your love.
ครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Space Biker วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการทดลองกัน ซึ่งการทดลองของเราในวันนี้นะครับ ได้มีแขกรับเชิญมา ถึง2ท่านด้วยกัน โอเคนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ เชิญทั้งสองท่านของเรา การทดลองที่เราจะมาทำวันนี้นะครับ ก็คือเราจะ เนี่ยถ้าท่านเห็นก็จะมี โค้ก original นะครับ ก็คือโค้กรสชาติปกติซึ่ง ก็รสอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ มีรสที่อร่อยมากกว่าเดิมนะครับนี่ โค้กสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับ หรือว่าโค้กซีโร่นั่นเอง นี่นะครับโค้กสองกระป๋องนี้ นี่สิ่งเราจะมาทำ สิ่งที่เราจะมาทำการทดลองในวันนี้นะครับ ก็คือการ เขย่าโค้ก สองกระป๋องนี้นะครับ แล้วก็ เพี้ยงให้แตกนะครับเราอยากจะรู้ว่า ความแรงของการแตกนั้น แบบระหว่างไม่มีน้ำตาลกับมีน้ำตาลแบบ original นะครับ สูตรไหนจะแตกแบบโพะกว่ากัน หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมานานนะโอเค เราไปดูจุดนั้นกันเลย ว้า โอเคครับเรามาถึงจุดที่เราจะทดลองกันแล้ว และนี่ก็คือโค้กทั้งสองกระป๋องของเรา เราจะมาเริ่มจาก original ก่อนนะครับ โอเค แล้วเราจะเริ่มทำการทดลอง ใน3 2 1ผมกลัวมันจะระเบิดใส่มือโอเคไม่เป็นไร3 2 1 0โอ้ตอนนี้ขวดมันแข็งมาก
ตกใจหมดเลย
เห็นกันหรือเปล่า ตอนผมเคลี้ยงไปนะครับนี่ขวดเปิดงี้เลย เหลือโค้กอยู่นิดหน่อยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เอาต่อไป แล้วก็จะมาลองโค้กสูตร ไม่มีน้ำตาลกันเลยนะครับ โอเค อันนี้จะให้เห็นกล้อง จะให้เห็นกล้อง ให้กล้องเห็นชัดๆเลยนะครับ ใกล้กว่านี้หน่อย3 3 2น้ำแข็งละ 1 0 ทุกคน มันไม่แตกนะแต่แบบมันเหมือนจะโดนไม้หรืออะไรนะมันเป็นรูแบบ มันพุ่งแบบ ชูเลย ลองเคลื่องอีกที ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และข้อคิดจากคลิปนี้นะครับก็คือ โค้กแบบ original นั้นจะแบบ ขวดอ่อนกว่าแต่จะแบบระเบิดแล้วตุ้ม ก็ ทุกคนอย่าลองไปทำตามนะครับเพราะว่า มันเสียเงิน